ว่าเชียงใหม่อยากอาย
นึกว่านึก
เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศ อยู่หน้าหลายคนมา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Tell Me เนี่ย อี พี สาม ค่ะ อยู่กับน้องนะคะ แล้วก็อยู่กับบรรยากาศบ้านเราค่ะ
Hello, this is Steven. Finally, we are back. ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็นี่ก็เป็น อี พี ที่สามเนาะที่เราได้มาเจอกันนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอคุณน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะคะค่ะ
ก็วีรกรรมสมัยเด็กวันเก่าๆของเรานี่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ คุณน้อง
แมนอยู่ค่ะ ขึ้นหอดมือเก่าๆเนาะค่ะอาจารย์สตีฟค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะเข้าคำศัพท์กันเลยนะคะคำศัพท์วันนี้ที่เราจะถามอาจารย์สตีฟคือคำว่าโอค่ะคำว่าโอนี่ทับศัพท์แบบนี้
โอ้ ว่าเชียงใหม่อยากอาย
นึกว่า นึกว่าเป็นโอเป็นคำทับศัพท์นะคะ
เออไม่ใช่ครับ O คำนี้นะครับ O L D เนี่ยคำนี้ O L D จะแปลว่าอายุนะครับ
อ๋อ
หรือจะอาจจะแปลว่าเก่าแก่ก็ได้นะครับคุณน้อง
ไอ
แปลว่าเก่าแก่มีอายุมาก หรือว่าอะไรต่างๆที่มันผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ได้ครับคุณน้องครับ
อ๋อค่ะ แล้วคำว่า day ล่ะคะอาจารย์สตีฟค่ะ
Day นะครับ day D A Y จะแปลว่าวันนะครับ หรือบางทีคำนี้แปลว่าโอกาสได้ด้วยนะครับ แปลว่าโอกาสก็ได้ครับครับ
แล้วคำว่าโอเดล่ะคะอาจารย์สตีฟ คะ
O day ที่เอามารวมกันนะครับออกก็จะแปลว่า
โอเด ค่ะอ๋อ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มร่วมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะพักก่อนค่ะเมื่อยพาถามก่อนอ่ะกลับมาสู่เนื้อหาของเราก่อนนะคะอยากจะถามอาจารย์สตีฟว่าคำว่าโอเดนี่ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำพ้องเสียงกันบ่คะที่แบบออกเสียงคล้ายๆกันนะ
โอเคครับโอเค อ่า old day หรือ old day ในภาษาอังกฤษนะครับ old day ในคำนี้จะแปลว่าวันเก่าๆได้เหมือนกัน อย่างที่เราคุยกันเออคิดถึงวันเก่าๆคำว่า old day ก็แปลว่าวันเก่าๆได้เหมือนกัน เช่น I'm thinking about our old days นะครับก็จะแปลว่าเราผมกำลังคิดถึงวันเก่าๆ แล้วก็คิดถึงวันวานของพวกเราอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าฮะนอกจากนี้คำว่า old day นะครับก็ยังแปลว่าโบราณหรืออดีตการได้ด้วยนะครับ เป็นการพูดถึงสิ่งที่อยู่ในอดีตที่ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว เราก็ใช้คำว่า the old days ได้เหมือนกันครับคุณน้องครับ
อ๋อ
แล้วในภาษาไทยคำว่า old day เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับคุณน้องครับ
อืมถ้าในภาษาอีสานหรือว่าภาษาไทยนะคะคำว่าโอเดเนี่ยก็จะใช้ในการเกริ่นนำก่อนที่เราจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าในภาษากลางก็คงจะใช้คำว่า คือมันเป็นอย่างนี้นะแก แล้วก็นำก่อนที่เราจะเข้าเรื่องว่าเราจะเล่าอะไรให้เพื่อนฟังประมาณนี้นะคะ ก็อย่างเช่นในเพลงนี้นะคะก็จะคำว่าโอเดเพื่อนเอ๋ยก็ถ้าเป็นภาษากลางก็อย่างนี้แกฉันจะ เล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ในภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะครับคุณน้องก็อย่างเช่นคำว่า well alright okay ก็ก่อนที่จะเราจะพูดอะไรต่างๆเราก็จะขึ้นคำพูดนี้ก่อนเป็นการเกริ่นนำว่าเออเนี่ยฟังนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ นอกจากเราจะมีการใช้คำว่า old day แล้วผมยังอยากยกตัวอย่างคำว่า day ให้ฟังว่าเราสามารถใช้ day ในหลาย ๆ ประโยคได้นะครับ ตัวอย่างเช่น day to day นะครับก็จะแปลว่าประจำวันเกิดขึ้นทุกวันนะครับ หรือ day by day นะครับก็จะแปลว่าแต่ละวันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสำนวนภาษาอังกฤษมาฝากนะครับ ก็คำว่า any day นะครับ หรือ any day now นะครับก็จะแปลว่า เร็วๆนี้ ไวๆนี้นะครับหรืออารมณ์ประมาณว่าหาข้าวหนึ่งเด้อข้าวเดียวข้าวเดียวอะไรประมาณนี้ครับคุณน้อง
อันอาจารย์สตีฟคะพอดีว่าไปส่องเฟซผู้บ่าวฝรั่งมาค่ะ มันโพสต์ว่า every dog has his day นะคะ มันแปลว่าหมาน้อยทุกตัวมีวันของเขาจะสิมันก็เป็นงงๆอยู่อาจารย์สตีฟ
อ๋อ มันเป็นไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นสำนวนภาษาอังกฤษครับคุณน้องคำว่า
อ๋อ
every dog had his day นะครับคำนี้จะแปลว่า มนุษย์ทุกคนนะครับ หรือคนเราทุกคนมีโอกาสของตัวเองนะครับ
อ๋อค่ะนึกว่า
ครับครับ ใช่คำว่า day คำว่า day ในในตรงเนี้ยแปลว่าโอกาสอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับคุณน้อง
อ๋อนึกว่าหมาน้อยทุกตัวมีวันของเขา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้ยจะเป็นลมแห้งหัวข่อยยืนเท่าไหร่
อ๋อถ้าเกิดคำว่า one day will be our day ก็แปลว่าโอกาสก็เป็นของพวกเราทุกๆคนใช่ไหมคะอาจารย์สตีฟ
That's correct ครับผมก็สุดยอดครับคุณน้อง ใช้คำว่า day ได้ถูกต้องครับก็อย่างที่เล่ามาครับ
ค่ะ
แปลว่าอย่างนั้นครับ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สตีฟนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะเพราะของปากของคอนะคะ ความหูหน่อยนึงแล้วก็ผ้าออกไปทุถีบหลายเติบนะคะ
เยอะเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ every dog had his day นะครับ ก็คนเราทุกคนมีโอกาสเป็นของตัวเองแน่นอนนะครับ ก็อย่ายอมแพ้สู้กันต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ลมก็แรงมากนิดนึงเนาะแต่ก็ก็ดีค่ะ เป็นอากาศที่ดี ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แคมน้ำแคมน้อง ก็มีของกินเป็นอาหาร หอยปากจ้วงนั่นละโตการ มันเป็นโตมานกัดกบเขาในนา มันเป็นโตมาน